สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะจะมาอัปเดตการใช้งานรถ Benz A สองร้อย นะคะ ตอนนี้ไมล์ไปที่ สองหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เราใกล้จะถึงระยะเวลาที่จะเช็คระยะ B เขาก็ทำการนัดทางศูนย์ไว้เรียบร้อย
โดยมีค่าใช้จ่ายในการเช็คสภาพครั้งนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหกห้า สตางค์ อันนี้รวมแวตแล้วนะคะ เป็นค่าเปลี่ยนไส้กรองแอร์ สามพันเก้าร้อย บาท น้ำมันเครื่อง เอ็ม บี Oil ห้า หน่วย สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ค่าน้ำมันเบรก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท นอกนั้นจะเป็นค่าบริการ service B นะคะ ในแพ็กเกจค่ะ เราได้ทำการตรวจระดับของเหลว ตรวจสอบการทำงาน และตรวจสอบทั่วไป ซึ่งทุกครั้งจะมีบริการล้างรถดูดภายใน และก็มีของพรีเมียมแถมให้ตามโปรโมชั่นด้วยค่ะ และจะมีการติดตามผลความพึงพอใจของการเข้ารับบริการของลูกค้าด้วยค่ะ และขอบอกเลยว่าที่ศูนย์เบนซ์พระรามสามบริการดีมากๆ ปิดท้ายกันด้วยช็อปของที่ระลึกกลับไปค่ะ เป็นเคสกุญแจรถชิ้นใหม่สีสดใส